ที่มีพฤติกรรมซ้ำๆเนาะ เช่นโยกตัวไปมาชอบปิดของเปิดปิดไฟเรื่องการฝึกพัฒนาการนะคะ เราก็ปรับพฤติกรรมกัน เช่นเสนอทางเลือกเนาะ ที่ลูกชอบเปิดปิดประตูนะคะ อาจจะเล่นประตูบานเล็กๆของเล่นอะไรอย่างเงี้ย มาเปิดปิดประตู เปิดปิดหน้าต่างลองในรูปแบบที่คล้ายๆกันในการเล่นบทบาทสมมุติ หรือว่า เอ่อเราสามารถทำเองได้นะคะ สร้างบ้านกล่องให้มีการเปิดปิดประตู เปิดปิดหน้าต่างแบบนี้ ในตัวนั้นเราก็อาจจะมีการเปิด เปิดตัวนี้ออกมาเจอตัว A ก็เรียนรู้การออกเสียงไปพร้อมๆกัน เปิดหน้าต่างนี้ออกมาเจอ Apple โอ้ เปิดหน้าต่างนี้ออกมาเจอส้ม ถ้าในกรณีที่เด็กเรียกชื่อ คุณพ่อคุณแม่เรียกชื่อคนอื่นยังไม่ถูกต้องเลยนะคะ หรือจำคนในบ้านไม่ได้ เราก็สามารถนำภาพ คนในบ้านนะคะมาแปะนะคะ เปิดหน้าต่างออกมาเจอคุณพ่อนะคะ เปิดประตูออกมาเจอคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย จะทำให้น้องเรียนรู้จากความชอบของตัวเองได้ด้วยนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นพวกเรื่องปลั๊กไฟกดเปิดปิดตลอดเวลานะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นของเล่นที่มีการกดเปิดปิดกดเปิดปิด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือเราจะต้องมาดูว่าการเล่นที่ที่เขาชอบอ่ะ มันเป็นลักษณะกดแต๊ก กดแต๊ก กดดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอ่ะ มันจะมีเรื่องของเสียง เรื่องของการสวิชไปมาดูจังหวะของเล่นที่คล้ายๆกันแบบนั้น เราก็ลองดูว่า เราจะใช้แบบไหนได้บ้างนะคะ แต่จริงๆที่สำคัญจริงๆคือพื้นฐานของระบบประสาทรับรู้ ในการมองเห็นการได้ยินกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆ ในความที่ยังไม่สมบูรณ์แบบของร่างกายนี่แหละ เลยทำให้เด็กอ่ะมีพฤติกรรมแบบนั้นซ้ำๆ เมื่อความสมบูรณ์แบบของร่างกายดีขึ้นแล้ว ร่างกายแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อ firm ขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ การทรงตัวดีขึ้นอะไรแบบนี้ เด็กๆก็จะสามารถ เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้ เรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมก็เป็นสำคัญนะคะ ลดสิ่งกระตุ้นที่ไม่จำเป็นออก จัดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเล่น สอนทักษะการสื่อสาร สอนคำศัพท์ คำศัพท์สั้นๆ แล้วก็ภาษามือภาษากายร่วมด้วยนะคะ มามา ไม่ ไม่ โอ้ ดีใจจังเลยนะคะ สีหน้าแววตาท่าทางเราอะต้องชัดชัดเจนนะคะ แต่ก็ต้องมาดูว่าลูกเราชอบแบบ over acting ไหม เขาสนุกเขาตอบสนองกับการที่แบบว่าเรามี acting ใหญ่ๆไหม แต่ถ้าเกิดว่าเขาชอบคนเรียบร้อยพูดเพราะเบาๆ slow slow แล้วรู้สึกปลอดภัยนะคะ เราก็ควรจะเป็นบุคคลนั้นนะคะ เพื่อสร้างความน่าสนใจให้ลูกนะคะ เพราะว่า sensory sensory คือระบบรับ สัมผัส พื้นฐานของมนุษย์แต่ละคน เช่น การมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรับรส เส้นเอ็นข้อต่อกล้ามเนื้อการทรงตัวต่างๆ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทุกคนมีพื้นฐานระบบประสาทมีเหมือนเหมือนกันหมด แต่ลักษณะ จะไม่เหมือนกัน ก็จะแสดงออกเป็นบุคลิกเวลาที่เจอสิ่งนั้นๆเอาง่ายๆนะเรื่องกลิ่นก่อนบางคนชอบทุเรียนบางคนไม่ชอบทุเรียนถ้าคนชอบจะรู้สึกยังไงคะอุ้ยดีใจ คนชอบไปด้วยกันแฮปปี้ไหมถ้าคนไม่ชอบล่ะคนไม่ชอบเขาจะทรมานมากกลิ่นเขาทนไม่ไหวบางคนชอบปลาร้าบางคนไม่ชอบปลาร้าพฤติกรรมที่แสดงออกมาก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะคะการได้ยินเสียงบางคนได้ยินเสียงอาเด็กบางคนเนาะ ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ปุ๊บโอ๊ยไม่ไหวแสบแก้วหูมากอะไรอย่างเงี้ยทนไม่ไหวทนไม่ไหวตกใจมากบางคนได้ยินเสียงชักโครกก็กลัวแล้วก็ตกใจมากเพราะฉะนั้นนะคะถ้ากลัวก็ต้องบอกเลย หนึ่งกลัวโอ้ลูกกลัวใช่ไหมโอ้มามาแม่กอดไว้กลัวเนาะกลัวเนาะโอ้เสียงมอไซค์ลูกมาปิดหูไว้ปิดหูไว้อะไรก็เราก็คุยกับเรื่องนั้นๆเราก็จะได้คำศัพท์ด้วยได้ความรู้สึกได้เข้าใจ น้องก็จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะคะอายุสิบสองชอบหัวเราะทั้งวันเลยค่ะครูแหม่มเด็กบางคนก็จะนั่งหัวเราะนอนหัวเราะบ้างหัวเราะอ่ะแป๊บเดียวหัวเราะแป๊บเดียวหัวเราะหัวเราะเรื่องอะไรก็ไม่รู้ในกรณีที่น้องพูดรู้เรื่องแล้วครูแหม่มใช้การคุยกันนะ ครูเนี่ยใช้การคุยกัน อ่ะหัวเราะเรื่องอะไรนั่งทำงานด้วยกันเนี่ยนั่งทำการบ้านนั่งเอ่อทำกิจกรรมด้วยกันอยู่ดีๆเขาก็หัวเราะ ขึ้นมาอ่ะหัวเราะเรื่องอะไรเหรอ ก็จักรยานจักรยานอ่ะอยู่ดีๆมันก็เอียงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอมันเอียงอยู่ตรงไหนล่ะอะไร ก็เมื่อวานเมื่อยังไงอ่ะเมื่อวานที่เมื่อวานอ่ะใช่ไหมที่ตัวเองนอนหลับไปแล้วแล้วก็คือวันนี้นะใช่ไหม ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราต้องดูว่าที่เขาพูดน่ะถูกไหมหรือไม่ถูกครูแหม่มจะเน้นว่าให้เขาขยายความออกมาเยอะๆเหตุผลอะไรทำไมถึงหัวเราะหัวเราะนี่เป็นหัวเราะเรื่องจริงไหมนะก็มันล้มอ๋อล้มแล้วเป็นยังไงต่อล่ะนะคะเราก็คุยกันต่อเรื่องราวไปเพื่อให้เขาสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะช่วยต่อเรื่องราวให้เขาก็จะได้เรื่องการสื่อสารที่มากขึ้นการพูดที่เป็นประโยคสวยงามมากขึ้นนะคะหลายครั้งเด็กมีปัญหา ไม่บอกคุณพ่อคุณแม่แต่งอแงจะมาหาครูแหม่มเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาไว้ใจครูแหม่มครูแหม่มไม่ได้ทำอะไรนะสนุกสนุกด้วยกัน ครูน่ะครูไม่ใช่ใจดีอย่างเดียวนะครูก็มีดุด้วย ถ้าอะไรที่ทำไม่ได้ครูก็บอกอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เรามาทำอันนี้กันดีกว่าบางทีช่วงฝึกแรกๆใช่ไหมในกรณีที่เขายังแบบสมาธิสั้นอารมณ์ร้ายหงุดหงิดเอาหัวโขกพื้นตีกำแพงกระแทกโต๊ะทุบโอ้โหทุบประตูอะไรอย่างเงี้ยงั้นครูไม่เล่นด้วยนะ อารมณ์ดีก่อนค่อยมาเล่นกันต่อ เราเอาอันนี้ขู่ได้นะ ถ้าเราเล่นกับเขาสนุกแล้ว ถ้ากรณีที่มันจะเกิดอันตรายเนี่ยต้องล็อกตัวไว้ก่อนก่อนเลย ถ้าตัวโตหน่อยกระชับข้างหลังไว้ หัวเราก็ต้องระวังหัวเขากระแทกพื้นเราก็จับปุ๊บหยุด แต่คำว่าหยุด จะไม่ใช่ โอ้ลูกเจ็บใช่ไหมโกรธแม่มากเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้นะ เราจะโอ๋ก่อนแสดงความรู้สึกเขาก่อน โกรธเหรอทนไหวไหม ถ้าเขายังแบบพุ่ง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 ตลอดเวลาเนี่ยเราถึงกระชับบางครั้งมันมิ่นเหม่อยู่นิดเดียวเองอะถ้าเขาอารมณ์รุนแรงแล้วเราโอ๋ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาก็จะทำอีก เพราะเขารู้ว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้แม่จะมากอดฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เราต้องคุยกันก่อนสะท้อนอารมณ์เขาก่อน แต่เขายังขึ้นขึ้นขึ้นแล้วพยายามทำเรื่องที่อันตรายต่อตัวเองทำร้ายข้าวของทำร้ายคนอื่นแบบเนี้ยถ้าอันเนี้ยต้องกระชับตัวเลยนะเขาก็จะค่อยสงบสงบตัวเองได้มากขึ้นนะคะ อย่าลืมว่าการหัวเราะไม่ได้แปลว่าสนุกอย่างเดียว คราวนี้เรื่องของการฝึกอ่ะถ้าบางครั้งเราฝึกในรูปแบบที่มากเกินไปนะถึงน้องจะอายุ สิบสอง แล้ว แต่ถ้าเราฝึกตามขั้นเทียบใกล้อายุมากเกินไปแบบเนี้ยเขาก็อาจจะมีความเครียดด้วย เราก็ไม่รู้ เราต้องสังเกตดูดีๆว่าเอออะไรที่ เราฝึกและเล่นกิจกรรมบำบัดว่ายน้ำเตะบอลไปวิ่งเล่นสวนสาธารณะปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูว่าเอออะไรลูกดูสนุกแล้วเป็นธรรมชาติอยากเล่นโต้ตอบกับเราบ่อยๆเราก็ดูนะคะแต่ว่าถ้าเราเน้นในเชิงวิชาการมากๆนะคะแล้วเขาจะรู้สึกแย่นะคะคราวนี้สิ่งนี้นะมักจะแสดงออกหนึ่งคือสนุกจริง กับสอง สองคือเครียดนะ หรือเกิดความตื่นเต้น ตื่นเต้นมากไม่รู้จะทำยังไงอะทั้งจะหัวเราะทั้งจะร้องไห้จะทำยังไงดีแล้วก็ต้องสังเกตดูว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้างนั่นแหละครูแหม่มถึงให้พยายามให้เวลาพอเราให้เวลากับเหตุการณ์เนี้ย ที่ลูกหัวเราะเนี่ยเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรถ้าในเด็กที่พูดได้น้อยเราก็คุยคุยกันด้วยภาษากายเยอะๆสนุกเหรอตลกเหรอ หัวเราะอะไร อะไรเหรอ นก ของเล่นหมุนเหรอหมุนติ้วติ้วติ้วเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพอพูดกันคุยกันได้มากขึ้นน้องจะอธิบายความรู้สึกของตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้น ใช้คำศัพท์ได้ดีขึ้นใช้คำศัพท์ได้ถูกต้องนะคะอย่าลืมว่าการหัวเราะไม่ได้แปลว่าสนุกอย่างเดียวการหัวเราะคือหนึ่งสนุกจริงสองเครียดสามกังวลนะคะเราต้องมาดูว่าการหัวเราะที่ลูกแสดงออกคืออะไรนะคะการสื่อสารการแสดงออกบางครั้งพฤติกรรมซ้ำๆอาจเป็นวิธีที่ลูกใช้สื่อสารความต้องการความไม่สบายใจเด็กที่มีภาวะออทิสติกเนี่ยถ้าเขาสามารถคาดเดาได้ว่า เออเดี๋ยววันนี้เราทำอันนี้กัน เดี๋ยวต่อไปคุณแม่จะพาทำอันนั้น เดี๋ยวคุณแม่จะพาขึ้นรถ เดี๋ยวคุณแม่จะพากินข้าว ถ้าเขาสามารถคาดเดาได้ภาวะความเครียดของน้องก็จะน้อยลง การสื่อสารด้วยภาษาท่าทางของน้องได้หรือยัง ภาษากาย ภาษามือได้หรือยัง ถ้าเขาเริ่มสื่อสารได้ เริ่มมีสีหน้าแววตา เริ่มตื้อเพื่อที่จะสื่อสารเราได้นะ เขาจะไม่แสดงพฤติกรรมซ้ำๆมากเกินไป การแสดงพฤติกรรมซ้ำๆเขาจะน้อยลง การสื่อสารการแสดงออกบางครั้งพฤติกรรมซ้ำๆอาจเป็นวิธีที่ลูกใช้สื่อสารความต้องการ ความไม่สบายใจ ความรู้สึกต่างๆ เนื่องจากลูกอาจมีข้อจำกัดในการใช้ภาษา หรือการใช้ภาษากาย ภาษาพูด หรือภาษากาย เด็กบางคนพูดไม่ได้แต่พยายาม ก่อนที่เด็กเขาจะมีคำพูดอะภาษากายท่าทางเขาจะชัดก่อน หน้าเขาจะชัดแบบ อืมอืมอะไรอย่างเงี้ยเขาอืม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 เขาจะแบบมามานี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยท่าทางเขาจะชัดเขาจะตื้อเราได้เยอะนะคะ ก่อนที่ภาษาพูดน้องจะเก่งขึ้นนะคะ ความสนใจพิเศษ เด็กบางคนมีความสนใจเฉพาะเจาะจงในบางสิ่ง เช่น กลไกการทำงานของสิ่งของ การเปิดปิดประตูหรือปลั๊กไฟอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความสนใจพิเศษนี้ คราวนี้เรารู้ว่ารูปแบบความสนใจคือเรื่องของกลไกใช่ไหม ของเล่นที่เราจะเอามาให้ในครั้งถัดไปเพื่อที่จะมาชวนลูกออกจากพฤติกรรมซ้ำๆเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องของกลไก การเป็นหมุนเฟืองใช่ไหม เปิดปิดก๊อกแก๊ก เออ เห็นไหม เคยเห็นไหมบอร์ดกระดานหรือว่าของเล่นที่เขามาเป็นถุงๆอะค่ะ เนาะ อันนั้นแหละ ทางการแก้ไขพฤติกรรมซ้ำๆอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย การแก้ไขพฤติกรรมซ้ำๆในเด็กออทิสติกไม่ควรมุ่งเน้นในการห้ามหรือหยุดพฤติกรรมโดยตรงเพียงอย่างเดียว เพราะอาจทำให้ลูกรู้สึกเครียดหรือสับสนมากขึ้น แต่ควรมองหาสาเหตุและปรับเปลี่ยนอย่างเหมาะสม เราก็จะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเนาะว่า สาเหตุพฤติกรรมที่เกิดขึ้นน่ะอย่างละเอียดว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ที่ไหน กับใคร ลูกแสดงออกอย่างไรก่อนหน้าที่จะทำพฤติกรรมนั้นๆนะคะ ดูเครียดดูง่วงหรือ สนใจจริงๆนะคะ เราก็ต้องดูเนาะ ให้ทางเลือกที่เหมาะสม เสนอทางเลือกที่ปลอดภัยและเหมาะสมกว่า หากลูกชอบเปิดปิดประตู อาจลองให้เล่นประตูบานเล็กๆของเล่น หรือกล่องที่มีฝาเปิดปิด หรือบานพับประตูของเล่น ปลั๊กไฟเป็นสิ่งอันตรายอย่างยิ่ง สิ่งสำคัญที่สุดคือ การป้องกันอันตรายควรติดตั้งที่ครอบปลั๊กไฟนิรภัยให้แน่นหนาทุกจุดที่ลูกเข้าถึง การให้ลูกเล่นของเล่นที่ปลอดภัยและคล้ายคลึงกันเช่น กล่องสวิตช์ของเล่นนะคะ switch box อะที่มันเป็นเป็นของเล่นนะคะ หรือของเล่นที่มีปุ่มเปิดปิดนะคะ เช่นไฟฉายของเล่นอะไฟฉายของเล่น ไฟฉายกดแต๊กแล้วก็มีภาพออกมาเอาไปฉายภาพที่ ผนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กดปิดแต๊กนะคะเขาก็จะแบบอุ๊ ชอบชอบจังเลยนะคะเขาชอบของเล่นกลไกเนาะหรือของเล่นที่มีไฟกระพริบนะคะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไฟกระพริบมันเล้าเขาเกินไปแบบนี้ครูแหม่มก็จะไม่ใช้ เราต้องดูว่าเราจะใช้อะไรเพื่ออะไรนะคะ ถ้าในช่วงนี้เขายังไม่ได้สนใจเรามากเลยนะคะ เล่นกับสนุกกับเราไม่ได้เลย ของเล่นมีไฟ ของเล่นมีเสียง ครูแหม่มจะเอาออก นอกจากกรณีสบตาเราได้แล้วเนี่ย สนุกกับเราได้แล้วเนี่ย ครูแหม่มถึงจะเอาของเล่นมีไฟหรือมีเสียงเข้ามา เข้ามาเติม เพราะว่าถ้ารอบการเล่นของเขาเขายังไม่สนใจเราเลยเนาะ ถ้าน้องยังไม่สนใจเราเลย แล้วเราแบบยังมีของเล่นที่แบบว่าแสงสีเสียงมาล่อเขาแบบเนี้ย เขาก็ไม่สนใจเรา เข้าใจไหม กว่าจะหันมามองเราสักครั้งหนึ่ง กว่าจะได้คุยกันได้หนึ่งคำอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะเน้นเค้นคำออกมาได้หนึ่งถึงสองคำโอ้ยากเหลือเกินนะคะ ครูแหม่มคะ ตอนนี้น้องชอบจับอวัยวะเพศมากค่ะ เราต้องดูสาเหตุว่า เออ หนึ่งเรื่องการเสียดสีไหม สัมผัสเนาะ เวลาที่เด็กๆพัฒนาการช้าแล้วมีพฤติกรรมแสดงออกบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ เราต้องมาดูว่าเรื่องสัมผัสเป็นยังไง กางเกงในระคายเคืองไหม เนื้อสัมผัสของกางเกงในเป็นยังไง ขอบรัดเกินไปไหม จับรู้สึกเพลินหรอ แสดงว่าทีแรกรู้สึกแปลก พอไปจับแล้วรู้สึกเพลินค่ะ บางคนก็จะจับตอนดูทีวีตอนตัวเองเผลอๆ บางคนก็จะจับตอนกำลังรู้สึกง่วงนะคะ บางคนก็จะจับแบบรู้สึกกังวล บางคนที่รู้สึกว่าเออตัวเองปลอดภัย ตัวเองสบายใจก็จับไปอะไร อาจจะมีหุ่นตุ๊กตาให้รู้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้นะคะ แล้วก็เบี่ยงเบนเรื่องของการเล่นให้เขาใช้มือเพื่อเล่นนะคะ ใช้มือเพื่อปั่นดินน้ำมัน บีบของเล่นตัวต่อ ใช้ตัวต่อของเล่นที่ใช้มือเยอะๆนะคะ ตีตบแปะนะคะ เล่นน้ำเล่นทรายเหล่านี้ของเล่นที่เบี่ยงเบนความสนใจเนาะ ให้ให้มือได้ทำงานตลอดเวลา หรือว่ามีสปินเนอร์ให้เขาหมุนเล่นแบบนี้ทดแทนได้นะคะ น้องมีปัญหาเรื่องอึด้วยค่ะ ไม่ยอมนั่งถ่ายโถส้วม ยกกรณีน้องชอน น้องชอนเขาเป็นหลาน เขาอึใส่เพิดมาตลอด จนกระทั่งไปเข้าโรงเรียน ป้าแหม่มบอกว่าเลิกเพิดได้ละมั้ง มันนานเกินไป ที่ไม่ยอมคือไม่ยอมอึในกระโถนหรือห้องน้ำ พ่อแม่บอกว่าไม่ยอมเลยอะไรเงี้ย เออเอามาอยู่กับป้าแหม่มก่อน อ่า ก็มาอยู่ก็เล่นกันสนุกไปด้วยกัน แล้วก็เชื่อมโยงแล้วเรารู้ปัญหาเราก็เชื่อมโยง การสอนเด็กอ่ะ สอนตรงๆ สอนตรงๆ บังคับกันตรงๆเลยอ่ะ เขาไม่ค่อยจะอยากฟังไม่อยากเชื่อเรานะคะ เอาเรื่องของการเล่นก็ได้ ครูแหม่มก็จะเอาหนังสือนิทานเล่มนี้มาดู อู้ดูสิ พี่หมีฝึกนั่งกระโถน ว้าว พี่หมีนั่งกระโถนเหรอจ๊ะ ต่อไปนะ ต่อไป อ๋อ พี่หมีไป พี่หมีมาสอนน้องกระต่ายนั่งกระโถนด้วย โอ้ พี่หมีเป็นพี่แล้วนี่เอง อะไรอย่างเงี้ย ก็เอานิทานให้เขาดู เสร็จแล้วก็มาเล่นขายของเล่นอะไรกัน อุ้ยฉันปวดท้อง ไปนั่งกระโถนก่อนนะ เข้าห้องน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมานะ อะไรอย่างเงี้ย ครูก็ทำท่าดุกดิกดุกดิกดุกดิก แล้วก็เอาตุ๊กตาไปนั่งไปเข้าห้องน้ำ พอเปิดประตูเข้าห้องน้ำเสร็จ อุ๊ย นั่งชักโครกดีกว่า เพราะว่าเราโตแล้ว ใช้คำพูด แต่เป็นคำพูดที่เราอยู่ในเกมการเล่นในลักษณะเล่นร่วม เอาก็นั่งก็อุ้ยโอ้ถอดกางเกงเอง ถอดเพิดเอง นั่งเสร็จเพิ่มรายละเอียด โอ้เสร็จแล้วทำความสะอาดนะคะ ก็กดชักโครก เย้เก่งจังเลย เสร็จแล้วก็มาเล่นต่อนิดนึง เล่นสนุกไปด้วยกันเพลินๆไปเลย แล้วสักพักก็เอาเจ้าตุ๊กตาตัวโปรด สมมติว่า อู้พี่ดินสอ พี่พี่ปากกา พี่ปากกา อยากเข้าห้องน้ำเหรอ ได้ได้ได้ เดี๋ยวป้าแหม่มจะพาไปนะ ไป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 ห้องน้ำกัน เปิดประตู เอ๊ะจึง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 แล้วคราวนี้ก็ อ๋อ ถอดกางเกงเองเป็นไหมล่ะ ถอดเพิร์ดเองเป็นไหมล่ะ พี่ดินสอก็บอกว่า ถอดได้ถอดได้อ่ะ อุ๊ยทำไมถอดยากจัง เราจะรู้ว่าเรารู้ว่าปัญหาเขาจะเจออะไร เขาจะรู้สึกแบบ เขาจะถอดยาก เขายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็โอ้มามามาช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวป้าแหม่มช่วยพี่ดินสอเองนะ มาเดี๋ยวพาถอดเพิร์ดถอดเพิร์ดถอดกางเกงถอดกางเกงเร็วหนึ่งสองสามนั่งชักโครกกันเลยอ่าพี่ดินสอก็นั่งชักโครกแล้วอู้ร้องเพลงไปด้วยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็แบบว่าพอเสร็จแล้วก็อุ้ยล้างก้นล้างก้น กดชักโครกนะจะเสียงดังนิดนึงนะ เตรียมตัว ป้าแหม่มเป็นคนกดหรือพี่ดินสอเป็นคนกดชักโครกดีล่ะ อ๋อพี่ดินสอจะกดเองเลยเหรอ มันเสียงดังนะพี่ดินสอ แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้าแหม่มจะปิดปิดฝาให้นะ แล้วพี่พี่ดินสอเป็นคนกดนะ โอเคไหม หนึ่งสองสาม เราก็แบบโอ้โหเอฟเฟกต์เสียงมาเต็ม เราจะเจออุปสรรคอะไรเราใส่เรื่องราวเหล่านั้นลงไปในเกมการเล่น เริ่มต้นสอนด้วยหนังสือ สอนด้วยการเล่นร่วม และ อีกไม่นานน้องชองก็บอกว่าชองก็จะเข้าห้องน้ำด้วย <laughs> ก็เป็นแบบนั้นเขาก็ทำเด็กออทิสติกสี่ขวบชอบทำมือ bye bye เร้าตัวเอง แก้ไขอย่างไรดี อาการทำมือ bye bye ซ้ำๆหรือการใช้มือโบกไปมาเพื่อกระตุ้นตัวเองนั้นเป็นพฤติกรรมที่พบได้ในเด็กออทิสติก เรียกว่า Self Stimulator Behavior หรือ Stimming เขาเรียกการเร้าตัวเองเนาะ กระตุ้นตัวเองเมื่อรู้สึกเครียดตื่นเต้นและไม่สามารถสื่อสารออกมาได้ สาเหตุที่เด็กมีพฤติกรรมเหล่านี้เพราะเพื่อระบายความรู้สึกดีใจกังวลเบื่อนะคะ กระตุ้นระบบประสาทสัมผัสของตัวเอง เป็นพฤติกรรมซ้ำๆที่ใช้ความรู้สึกที่จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัย ใช้ทดแทนการสื่อสารหรือตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ วิธีแก้ไขและดูแลอย่างเหมาะสมนะคะ เราจะไม่ห้ามนะ ไม่ห้ามในทันที แต่สิ่งสำคัญคือเราจะต้องสังเกตว่า เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ทำตอนไหนทำเมื่อไหร่ สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงตอนที่ลูกเอ่อทำมือแบบนั้นนะคะ สรุปไม่ห้ามการโบกมือทันที แต่หาสาเหตุและค่อยๆเบี่ยงเบนไปสู่พฤติกรรมหรือกิจกรรมที่เหมาะสม สอง เพิ่มกิจกรรมที่กระตุ้นประสาทสัมผัสและการสื่อสาร สาม เล่นกับ ลูกบ่อยๆ แบบเพื่อการโต้ตอบเพื่อให้ เด็กรู้ว่าการโต้ตอบกับคนอื่นสนุกกว่าการเล่นซ้ำๆคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นสนุกด้วยนะ เราจะไปบังคับลูกทำนู่นทำนี่ตามที่เราต้องการไม่ได้นะ ข้อสี่ หากพฤติกรรมรุนแรงหรือเพิ่มขึ้นควรปรึกษาแพทย์ ห้าตัวอย่างกิจกรรมกระตุ้นพัฒนาการเด็กออทิสติก สี่ ขวบนะคะสำหรับการที่น้องชอบโบกมือ bye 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 แบบนี้นะคะ เรื่องกล้ามเนื้อมือก็ฝึก ต่อจิ๊กซอว์ไม้ร้อยเชือกใช้มือสองข้าง แล้วก็น้องก็จะมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ทางด้านภาษาก็การเล่นสมมติ ร้านขายของทำอาหารฝึกพูด ฝึกเรียนเสียงอย่างเงี้ยนะคะ ด้านสังคมก็ผลัดกันเล่น โยนบอลเล่นกับเพื่อน ฝึกการรอคอยและโต้ตอบนะคะสี่ด้านสัมผัสก็เล่นทราย เล่นแป้ง แป้งโด ดินน้ำมันต่างๆ ลดพฤติกรรมเร้าตัวเองนะคะ ด้านอารมณ์ก็เล่นระบายสีนะคะ ระบายสีตามอารมณ์สื่อสารอารมณ์ผ่านภาพ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ Vdo call ให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา